สบายดีเนาะทุกท่าน วันนี้ข้าพเจ้าอยากจะ ขับมันเนาะ ตัวนี้ที่ข้าพเจ้าได้ อานะมาสัมภาษณ์กับอานะลูกค้าที่เราใช้ทานปุ๋ยทรานส์ฟอร์มของเราเนาะใช้ต้นยางพารา มื้อนี้เพิ่นให้ความร่วมมือเนาะมาสมทบกับเรา เพิ่นว่าจะเห็นผลดีได้ว่าซั่นเพิ่นว่าใช้เนาะ ไปทักทายกับ นั่นแหละเนาะ
สบายดี
สบายดี อ่านี่ก็คือลูกค้าของเราเนาะชื่อกี้เนาะตัวนี้เป็นเป็นเพื่อนฮักของเราเอง เป็นเพื่อนฮักของเราที่ว่าข้าพเจ้าก็ได้มาแนะนำเพิ่น อ่าใช้ปุ๋ยทรานส์ฟอร์มเนาะเพิ่นก็มาฉีด ใส่อ่าลำต้นต้นยางพารานี่เนาะ อ่าฉีดฉีดได้จักครั้งละ
สามครั้งสามเมตร
อ่าเราฉีดทรานส์ฟอร์มเนี่ยฉีดจักครั้ง
สาม
เอ่อเวลาใช้เราฉีดนี่ใช้จักซีซีต่อน้ำ
เฮาซีด
ตามที่ข้าพเจ้าแนะนำนะ
เริ่มทีแรกก็สิบซีซี
สิบซีซีเนาะ
เอ่อ ต่อน้ำสามลิตร
สิบ สิบซีซี
เอ่อ
เราจะใช้อ่าชุดหนึ่งเนาะเราจะใช้ชุดหนึ่งตัวนี้ สิบซีซี สิบซีซีมาบวกใช้ตัวชุดสองนี่เป็นสิบซีซีเป็นสามซีซีเนาะต่อน้ำสามลิตรแล้วหลังจากนั้นวิธีในการพ่นมื้อนี้เพิ่นก็เตรียมอุปกรณ์มาครบถ้วนเนาะเพิ่นจะมา ให้ข้อมูลเฮาให้เฮาโดยตรงเนาะอันนี้ข้าพเจ้าก็ ขอขอบใจกับท่านกี้เนาะเพิ่นให้ความร่วมมือแล้วก็ อ่าที่ใช้วิธีการใช้ในทรานส์ฟอร์ม ตัวนี้ ถ้าคิดจากมีดเนาะตัวนี้จะเป็นยางสองต้นเนาะ
ยางคู่ยางแฟด
ยางคู่แฟต <laughs> เพิ่นคิดจากมีดได้นี่
สามเมตรนี่นี่นี่
สามมีดเลยเนาะสามมีดเต็มโปะเนาะได้สามมีดเต็มโปะเนาะ ตัวนี้ เพราะทรานส์ฟอร์มของเราบ่ต้องตกใจว่าทรานส์ฟอร์มของเราใช้แล้วจะว่าบีบบังคับต้นยาง บ่เนาะเพราะว่าตัวนี้จะเป็นอาหารเสริม
ขีดง่าย ต้นหน้ายางนุ่มดี
เป็นอาหารเสริมบำรุงให้ต้นยางเนาะให้ต้นยางนี้ มีอายุยืน แล้วก็มีน้ำยางหลายที่ในการพ่น ทรานส์ฟอร์มใส่ต้นยางพาราเนาะ เอ่อเห็นแบบเปียกๆนี่ เปลือกเอาไข่อ่อนได้แม่นบ่
เออขีดง่าย
คิดง่ายเนาะ ตอนที่เรายังบ่ทันใช้นี่ อยากแข็งบ่
ง่าย แข้งหน้ายางก็อยาก ออกบ่อยากเสมอกัน
อ๋อ
หน้ายางแข็ง
ตัวนี้ ทางเราอยาก เก็บข้อมูลรายละเอียดเนาะแต่ว่าอัน ผ่านมาใช้ปุ๋ยหยังเนาะ
ใส่ใส่ปุ๋ย อย่างลุง
หงอรุณเนาะ
เอ่อลุงอรุณกับปุ๋ย ของพื้นท่าน บ่เข้าใจคือกัน
ปุ๋ยหงอรุณนี่จะเป็น ใช้ในทางดินเนาะตัวนี้ ใช้ทางดิน อันนี้ลูกค้าประจำของเขาเนาะอันนี้ข้าพเจ้าก็แนะนำให้ท่านลองใช้ลองเบิ่งเนาะ แต่ว่า เพิ่นก็เห็นว่ามันมันมีการแตกต่างขึ้นมาจึงว่าให้ข้าพเจ้าเนี่ยมาเก็บข้อมูลเนาะ อันนี้ก็ส่วนยางเพิ่นเองเนาะ หลังจากที่ เราซีดนี่ ตอนที่กับบ่ทันซีดนี่ มันจักมีดเนาะเต็มโปน
โอ้ตอนบ่ทันได้ ใส่ปุ๋ยนี่ก็ แปดเก้ามีดพุ่นนะ สิค่อยเต็มโปะ
เดี๋ยวนี้นี่หลังจากใช้ตัวนี้เนาะเรามาใช้ซีดตัวนี้แล้วมัน เอาซีดเต็มโป้นี่เรา เราคิดจากมีดเนาะ
สามมีด สามมีดนี่เห็นเห็นผลเลยเต็มโปะเลย
สามเมตร สามเมตรมันก็จะแตกต่างกันเนาะ มันจะแตกต่างกับว่าตัวเก่าถ้าใส่ห้องอรุณนี้ ลื่น ก็ลื่นกันหลายเมตรเนาะนี่อันนี้สามเมตรเนาะนี่เพิ่นว่าสามเมตร หลังจากที่ใช้ทานฟอร์มของเรา ตัวนี้ระบบการซีดกับทั่งก็จะเป็นทั่งเอ่อแบตเตอรี่ใช้ไฟแบตเตอรี่นี่ ในการซีดก็จะซีดใส่ลำต้นเนาะเพราะว่า เราจะซีด ใส่ใบมันจะจะบ่ค่อยถึง นี่เนาะตัวนี้จักเมตรเนาะตัวนี้
สามมีดคือกัน
ตัวนี้สามเมตรคือกันเนาะ กรีดสามเทื่อ แสดงว่าน้ำยางน้ำยางนี่ออกหลายอยู่ แต่บ่ต้องตกใจ
เพราะว่าหากา
แล้วก็
หากาเอามาทดสอบ ครั้งที่สองครั้งที่สาม
ห้าก็มาทดสอบครั้งที่สี่ ว่าเพิ่นก็ว่ามีความแตกต่างหลาย นี่อันนี้ลำต้นยางก็บ่ได้ ใหญ่พอปานใดเนาะธรรมดาที่เขาเจ้ากรีดไปนี่เพิ่นกรีดได้สามเมตร อีกจักหน่อยนี่ อีกจักหน่อยข้าพเจ้าจะ ให้กรีดลองเบิ่งเนาะ ตัวนี้สามเมตรเต็มโป้เลยนี่ สามเมตรเต็มโป้ พอเขาใช้ทานฟอร์มชุดหนึ่งและชุดสอง ผสมกันเนาะ หน้ายางก็จะจะอ่อนดีเนาะ